สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะกับ การรีวิว Plugin นะครับ Iconomy นะครับหรือก็คือ Plugin เงินนะครับนั่นเองนะซึ่ง Plugin นี้นะสำคัญมากมายเลยทีเดียวนะครับถามว่าจะมาสอนอะไรเลยครับ ก็ จะมาสอนนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับสกุลเงินแล้วก็ด้านหน้านะครับว่า balance เนี่ยครับว่าคุณมีเงินเท่าไหร่หรืออะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ก็ มาดูตั้งแต่แรกกันเลยแล้วกัน นะครับ สวัสดีครับก็ หลังจากตะกี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยแล้วก็ออกมาเนี่ยทางด้านของ plugin นะฮะโทษครับผม ก็เข้ามาที่ตัวโฟลเดอร์ที่ลง Minecraft ไว้เนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ plugin เนี่ยก็อย่างรู้ๆกันอยู่นะครับเข้าไปที่ Iconomy นะครับก็จะเห็น config แล้วก็ template ตรงนี้นะครับให้เข้าไปที่ config ก่อน นะครับจะเห็นจากตรงนี้นะครับบรรทัดนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ นี่ มาดูนะครับตรงนี้ก็คือสกุลเงินด้านหลัง นะคุณจะปรับเปลี่ยนไปอะไรก็ได้ อย่างผมว่า MC Company Con นะครับ เข้าไป เนี่ยอันนี้ก็ต้องเติม S นั่นเองนะครับ นี่ก็ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะฮะแล้วก็ตรง Account ทางด้านนี้นะครับก็ จะเป็น เงินเริ่มต้นนะครับของผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับเราสามารถปรับได้ตามต้องการ นะครับ โอเค แล้วก็กดเซฟไป นะแล้วก็มาดูตรง template ตรงนี้ทางด้านนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่า balance ตรงนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยนด้านใน นะครับ คือผมไม่ทราบว่ามันลงฟอนต์ภาษาไทยหรืออะไรเนี่ยถึง เปลี่ยนใช้ภาษาไทยได้นะครับคือตอนนี้ถ้าผมพิมพ์ภาษาไทยไปเนี่ย เซิร์ฟเวอร์มันจะไม่ run เนี่ยก็ พิมพ์ภาษาอังกฤษได้อย่างเดียวนะฮะก็ผมก็เขียน you have นะง่ายๆก็ได้ก็แล้วกัน แล้วก็ลอง run เซิร์ฟเวอร์ดู โอเค นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ ก็สวัสดี โอ้โหสวัสดี3รอบเลยคลิปนี้ ทุยแม่งตัดบ่อยเหลือเกินนะโอเคนะก็ตะกี้ก็ไปแก้มาใช่ไหมฮะก็จะเห็นนะครับว่า สกุลเงินนะครับมันเปลี่ยนนะแล้วก็ตรงด้านหน้านี่มันจะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการ นะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ นะครับก็ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับก็จะรีวิว plugin ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปลิฟต์นะว่า หากต้องการที่จะให้รีวิว plugin ไหนเนี่ยก็ส่งไปได้ทาง Fanpage นะครับของ MC Company Project ได้เลยนะครับใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ